หลานไปซื้อกะหรี่พับเจ้าดังของ Korat มาให้ทานกับกาแฟ ครูครูชื่นได้ลองทานดูแล้ว มีเขามีหลายรสนะคะ มีรส มีอ่ามีหลายไส้ มีไส้ไก่ ดั้งเดิม ไส้หมูหยองน้ำพริกเผา อันนี้ได้ชิมแล้ว ไส้ไก่ก็ได้ชิมแล้วอร่อยค่ะ ไส้หมูสับยังไม่ได้ชิม ไส้เห็ดก็โอเคนะคะ ไส้ถั่วชิมแล้ว แต่ไส้ถั่วนี่อยาก ถ้าเขาใส่ ไข่แดงไง จะอร่อยเพราะครูชื่นชอบกินไส้ถั่วไข่แดงเนาะ ไส้เผือกยังไม่ได้ทานนะคะ ไส้ชาเขียวก็ยังไม่ได้ชิม ในกล่องหนึ่งเขามีทั้งหมด เจ็ดไส้นะคะ ก็แป้งเขาก็กรอบแห้งดี อร่อยกว่าที่สระบุรีนะ ในในความรู้สึกของครูชื่นนะคะ เดี๋ยวครูชื่นจะมา ตัดให้ดูว่าแต่ละไส้มันเป็นยังไง อันนี้ไส้เผือก ไส้เผือกกวน ยังไม่ได้ชิมนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งครั้งแรกเนาะ อันนี้ครั้งที่สองเขาซื้อมา อันนี้มันมันจะมีงาป่นด้วยนะคะ ซื้อมาครั้งหนึ่งคืนละ เขาบอก ให้เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะ อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นไส้เห็ดนะคะ ไส้เห็ด อีกอันหนึ่ง ลูกที่สาม อ๋อ นี่ไส้ ไส้กะหรี่ ไส้ไก่ ไส้กะหรี่ไก่ ค่ะ ส่วนอันนี้ อันนี้เป็นไส้ถั่วกวนนะคะ ถ้าเขาสอดไส้ไก่เค็มหน่อยมันจะอร่อยมาก เนาะ มันก็เหมือนขนมเปี๊ยะเนาะ ไอ้เนี้ย แป้ง สูตรเดียวกันแหละ อันนี้ไส้เห็ดค่ะ อันนี้ไส้เห็ด ไส้เห็ด ตัดทุกชิ้นเลย สัญลักษณ์เขาไม่บอกเลยอ่ะ จริงๆนี่คือข้อเสียนะ ว่า ลูกไหนไส้อะไร อ๋อ นี่หมูหยอง ไส้หมูหยองนี้บอกเลยว่าอร่อย มันชุ่ม นะคะ น้ำพริกเผาหมูหยองมันชุ่มมันฉ่ำมาก และอีกอันหนึ่ง เอ๊ะ หรือเขาทำสัญลักษณ์ไว้เราก็ไม่รู้ มีไส้เผือก โอเค อันนี้ ไส้อะไรเอ่ย อ๋อ ไส้ถั่วเหมือนกันนะคะ ทั้งหมดมี เจ็ดไส้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ขาด ขาดชาเขียว ชาเขียวไม่มี ไม่เจอ อันนี้ก็ไส้เผือก ไส้ถั่วสีเหลือง ไส้กะหรี่ไก่ ไส้เผือก ไส้เห็ด หมูหยอง ไส้เห็ด อืม ไส้อะไรเนี่ย เดี๋ยวชิมกันแล้วกันค่ะ อืม ไส้เห็ดเหมือนกันค่ะ มันมีสอง สองชิ้น อืม ไส้เห็ด ไส้เห็ดเขาจะใส่ กลิ่นเหมือนของอาหารจีนนะคะ กลิ่นมันก็ อาจจะแปลกไปสักหน่อย อืม กลิ่นเห็ดหอม ใช่ใช่ กลิ่นของเห็ดหอมค่ะ ทานกับกาแฟ ก็อร่อย อร่อยนะคะ ของสระบุรี อาจจะมีหลายเจ้าเนาะ แต่บางเจ้าที่ คุณชื่นเคยทานมันไม่อร่อย รสชาติไม่อร่อย แต่ของอร่อยที่สุดคือ ลูกศิษย์ครูชื่นทำ ที่เขาได้รางวัลที่หนึ่งระดับชาติ ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ แต่เขาไม่มีไส้อื่นเลย ก็ทำแต่ไส้ไก่อย่างเดียว แล้ว ก็ทำอยู่คนเดียวไม่ ไม่ไว้ใจใครเลย ทีนี้พวกนี้มัน มันไม่ได้ทำได้ง่ายๆเนาะ ขั้นตอน คือวิธีการทำมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร แต่มันหลายขั้นตอนไง ถ้าเราอยู่คนเดียวกินคนเดียวจะทำกินมันก็รู้สึกจะเรื่องใหญ่นะ <laughs> แต่ถ้ามีหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคค่ะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ วันนี้ครูชื่นก็ ง่ายๆนะ เขาหลานซื้อมาแล้วเราก็มาลองเทสดู ทานกับกาแฟ ก็มีความสุขกับ มื้ออาหารของแต่ละท่านนะคะ